วันนี้เรามาทำแกงเปิดใบยะนางนะคะ เป็นแกงสมุนไพรนะคะ เป็นแกงพืชสมุนไพรล้วนๆนะคะ มีประโยชน์มากมายเลยนะคะ เรามาดูเครื่องน้ำพริกกันนะคะ มีพริก มีกระชาย มีหัวหอม มีตะไคร้ มีกะปิ เราจะใส่กะปิหรือปลาร้าก็ได้นะคะ แล้วส่วนผักนะคะ มีชะอม มีบวบอ่อนนะคะ มีมะเขือเปราะ และขาดไม่ได้เลยหน่อไม้นะคะ เนื้อหมูหั่นชิ้นเล็กนะคะ ใบยะนางขาดไม่ได้เลยนะคะ เรามาคั้นใบยะนางกันนะคะ ส่วนประกอบสำคัญสุดเลยใบยะนาง ส่วนของใบยะนางเราใช้มือคั้นนะคะ จะดีที่สุดนะคะ ใช้เครื่องปั่นนะสารสีเขียวนะจะไม่ค่อยออกมานะคะ เราปั่นเราแบบนี้เลยนะคะ ล้างมือมาให้สะอาดทุกอย่างเรียบร้อย เตรียมมาเพื่อคั้นใบยะนางโดยเฉพาะ ใช้เหมือนซักผ้าเลยนะคะ นี่นะคะ สารสีเขียวจะออกแล้วใบจะเหลือแต่ก้างนะคะ จะเหลือแต่ก้าง นี่นะคะ ออกเยอะมากๆเลยนะคะ สีเขียวเราออกได้ตามความพอใจของเราเลยนะคะ คั้นไปเรื่อยๆ พอคั้นเราได้พอใจแล้วเรากรองนะคะ กรองน้ำ กรองน้ำแล้วนำไปตั้งไฟนะคะ แล้วเราตำส่วนน้ำพริกไปละลายนะคะ เราตำส่วนน้ำพริกไปละลาย นี่นะคะ น้ำสีเขียวจะออกมาเยอะมากๆเลยนะคะ นี่นะคะ ใบยะนางเขียวปัดเลยนะคะ ถ้าเราไปปั่นนะจะไม่ได้เขียวเท่านี้เยอะนะคะ น้ำใบยะนางของเราจะเขียวมากๆเลยนะคะ การเทคนิคการคั้นใบยะนางคือใช้มือคั้นนะคะ ดีที่สุด แล้วเราก็มาหั่นหน่อไม้กันนะคะ เรามาหั่นหน่อไม้กัน เรานำใบยะนางไปตั้งไฟรอเลยนะคะ แล้วเรามาหั่นหน่อไม้กันนะคะ วันนี้เราจะหั่นเป็นชิ้นนะคะ หน่อไม้นี่เราต้มมาเรียบร้อยแล้วนะคะ จะเป็นหน่อไม้จากกอนะคะ แล้วเราต้ม 2-3 น้ำมาแล้วนะ วันนี้พี่ปานจะหั่นเป็นแบบบางๆนะคะ เป็นแบบบางๆ จะใช้หั่นนะคะวันนี้หั่นแบบบางๆ หน่อไม้อ่อนมากๆเลยนะคะ หน้าฝนเนี่ยหน่อไม้จะอ่อนๆมากๆเลย ไฮไลท์ของการแกงใบย่านางวันนี้คือหน่อไม้นะคะ และผักอื่นเป็นส่วนประกอบนะคะ พอเราหั่นได้พอใจแล้วเรามาตำน้ำพริกกันเลยนะคะ เรามาตำน้ำพริกกันเลย อันดับแรกเราตำส่วนที่ละเอียดยากก่อนเลยนะคะ ตำตะไคร้นะ ช่วงนี้เราเอาใบย่านางไปตั้งไฟให้ร้อนเลยนะคะ รอน้ำพริก ตะไคร้เนี่ยจะมีสรรพคุณแก้ท้องอืดท้องเฟ้อขับลมนะคะ วันนี้แกงสมุนไพรแท้ๆเลยนะคะ ใบยะนางก็เรื่องบำรุงหัวใจ บำรุงทุกอย่างนะคะ ใบยะนางมีสรรพคุณมากๆเลย หัวหอม กระชาย สรรพคุณที่ดีๆทั้งนั้นเลยนะคะ วันนี้สมุนไพรโดยเฉพาะ นี่นะคะ เครื่องแกงพอตำก็หอมแล้วนะคะ เครื่องแกงแกงเปิดเนี้ยเราจะตำไม่ค่อยแหลกเท่าไหร่นะ เพราะว่าจะได้รสชาติที่เครื่องแกงแบบคลุกคละคลุกคละนี่แหละ เพราะเป็นสมุนไพรเราทานได้ทุกอย่างนะคะ สมุนไพรใช้ครกตำเนี่ยจะได้ feel แบบบ้านๆนะคะ ได้ feel อาหารแบบดั้งเดิมชนบทบ้านๆเลยนะ เราเอาน้ำพริกละลายใส่ใบยะนางเลยนะคะ แล้วเราตามด้วยหมูแล้วก็ผักต่างๆได้เลยนะคะ และแกงเปิดของเราอ่ะส่วนที่เราจะขาดไม่ได้เลยนะคะ ขาดไม่ได้เลยคือข้าวเบื่อนะคะ ข้าวเบื่อนี่คือข้าวสารเหนียวนี่แหละ เราแช่น้ำสักครู่แล้วเราเอามาตำนะคะ ครั้งนี้เราประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะ หรือ1มากกว่า1ช้อนโต๊ะก็1กำมือนะคะ1กำมือ แล้วเราจะใส่ข้าวเบื่อเนี้ยเพื่อไปในน้ำใบยะนางของเราเลยนะ ในน้ำแกงของเราเลยเพื่อให้ แกงของเราข้นนะคะข้นแบบธรรมชาติและอร่อย อร่อยจากข้าวเบื่อนะคะ เราตำพอแหลกแล้วเราเอาไปใส่แกงกันเลยค่ะ เราใส่หน่อไม้ใส่พริกที่เราตำแล้วข้าวเบื่อลงไปแล้วนะคะน้ำเราเริ่มข้น เรา คน เรื่อยๆนะคะอย่าให้ข้าวเบื่อติดหม้อนะเดี๋ยวเราใส่ผัก ทุกอย่างลงไปเลยนะคะใส่ทุกอย่างลงไปเลย แล้วเราตามด้วยมะเขือชะอมใบแมงลักนะคะเป็นอันเสร็จนะชิมรสชาติ เราใส่ผักทุกอย่างไปแล้วนะคะน้ำเราจะข้นด้วยข้าวเบื่อนะ หอมมากๆเลยนะคะหอมผักสดเดี๋ยวสุกแล้วเรา จัดเสิร์ฟกันเลยค่ะจัดใส่ถ้วยเลยนะคะ ค่ะเสร็จแล้วนะคะแกงใบยะนางอร่อยมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะผักสดล้วนๆเลยนะคะฝีมือเราทำเองนะคะ ใบยะนางนะคะสดใหม่เราคั้นเองกับมือนะคะ ทำทานกันเลยนะคะแบบนี้เลย หากชอบกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะเจอกันคลิปใหม่ค่ะ